สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม ManZerDaily นะครับ ก็ <coughs> วันนี้จะมารีวิว รถ Zeekr X นะครับ คันเดิม ตอนนี้ผมวิ่งไป สองหมื่น โลแล้วนะครับ ก็จะมาบอกว่าเจอปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็ ชอบไม่ชอบยังไงนะครับ ก็อันนี้เพิ่งไปเข้าศูนย์ เช็คระยะมา อันนี้ผมชาร์จแค่ สิบ แอมป์นะ ใช้โซลาร์เซลล์ ก็ ไม่ได้รีบชาร์จอะไร เพราะว่าเอ่อถ้าวันปกติไม่ได้ใช้รถเยอะเท่าไหร่ครับ พอใช้เลยนะครับ ก็ถ้าบ้านใครมีโซลาร์เซลล์เนี่ยชาร์จไม่ต้องรีบชาร์จเร็ว สามสิบสอง แอมป์อะไรก็ได้ ถ้าเราวิ่งวันหนึ่ง เจ็ดแปดสิบ โลเงี้ยชาร์จ เจ็ดแปด แอมป์ตอนมีแดดนะครับ โอ้สบาย นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าผมชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะครับ เสียดายไหมที่ไม่เอาตัวท็อปอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวมาดูกัน เอ่อ หนูระยะตรงไหนเนี่ย โอเค ตรงนี้ต้องมันเพิ่งไปเช็คระยะมาเนาะ แล้วก็ อ่ะศูนย์บริการมันก็ได้ reset ละเอ่อไปเช็คมาวันก่อนนะวิ่งไปหกร้อยโลอีกแล้ว นะครับ ก็ ตอนนี้เลขไมล์รถมัน ไปสองหมื่นกว่าแล้ว เดี๋ยวผมจะลอง อันนี้ให้ดู โอเค เอ่อ เป็นไงบ้างนะครับ ก็วันก่อนเนาะผมเอาไปเช็คระยะมานะครับ รอบ สองหมื่น โล ทีนี้พอดีอ่าที่ศูนย์บริการเนาะก็ช่างเคยลงไปคุยด้วยกันหลายครั้งก็เลยลงไปขอเขาดูพวก อ่า เอส โอ เอส แบตนะครับ ก็ ปรากฏว่า สองหมื่น โลเนี่ย คันนี้เสื่อมไปประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันเหลือ เก้าสิบแปดจุดเก้าสี่ หรือไงเนี่ยแหละนะครับ ก็คือโอเคเลย เพราะว่า เอ่อผมก็รู้สึกว่ามันก็เสื่อมไปแค่ เนี่ยน้อยมากอะคือแทบจะไม่เสื่อมเสื่อมเลยนะครับ เพราะว่าผมชาร์จเนาะเล้งต่อวันน่ะมันวิ่งได้เท่าเดิมเลย สองหมื่นโลก็คือไม่ได้มีปัญหานะครับ ใครเรื่องกลัวเรื่องแบตเสื่อมเนาะ เอ่อรถไฟฟ้าไม่ได้เสื่อมอะไรง่ายขนาดนั้นนะครับ ยกเว้นคุณไปเจอแบตที่มันเอ่อ มีปัญหาจริงๆอ่ะอันนั้นเขาก็เคลมได้นะครับ ทีนี้อ่า Zeekr X ตัวเริ่มเป็นไงบ้างใช้มา สองหมื่น โลนะใช้แบบชีวิตจริงเลยใช้แบบเอ่อทุกวันนะครับ รับส่งลูกใช้ขนของใช้ สารพัดผมใช้คุ้มนะครับ ก็สิ่งที่ผมคิดว่าผมตัดสินใจถูกนะก็คือไม่ได้เอาตัวท็อปเนาะเพราะว่ามันไม่มีจอ ไอ้ เอช ยู ดี เนี่ยคือไม่ชอบนะครับ ยังไงก็ไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบรถที่มันมีจอตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ลำโพงยามาฮ่าเสียดายไหม เอ่อถ้าเป็นความรู้สึกเนาะก็อาจจะเสียดายที่มันไม่ได้นะแต่ว่า ชีวิตจริงครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ฟังเพลงเท่าไหร่เลยนานๆจะได้เปิดสักทีครับเพราะว่าแบบลูกขึ้นรถก็ ลูกไม่ค่อยชอบฟังเพลงครับลูกอยากจะดู YouTube ดูอะไรก็ดู iPad ดูอะไรไปครับ แทบจะไม่ค่อยได้เปิดลำโพงใช้เท่าไหร่ก็ฟังเพลงก็ เสียงแย่ไหมไม่แย่ไม่แย่ขนาดนั้นนะครับถ้าเทียบกับคันเก่าผมที่เป็น Ertiga แล้วก็ดีกว่าเยอะนะครับ อ่า แล้วก็ระบบการช่วยขับนะครับ ถือว่าดีมากเลยนะครับ ก็จริงๆตัวซอฟต์แวร์มันไป หนึ่งจุดศูนย์จุดสี่ แล้ว แล้ววันนั้นนะช่างก็แนะนำให้อัพเดี๋ยวแต่ผมไม่สะดวกนะเวลาผมไม่ได้ ผมอยู่จันทบุรีเนาะ ต้องขับรถไปกรุงเทพเอาไปเข้าศูนย์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่แต่ไม่ได้เผื่อเวลาที่จะไปอัพซอฟต์แวร์เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปอัพที่พัทยานะครับ เสาร์นี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกัน เพราะว่าในในโปรแกรมไอ้โปรแกรมวิเคราะห์ของ Zeekr ที่ช่างเขาให้ดูเนาะ มันจะมีเรื่องที่มันอัปเดตเข้ามาหลายเรื่องเหมือนกันนะครับ ที่มันยังไม่เขียวนะเขาบอกว่าแนะนำให้อัพนะครับ พวกระบบขับขี่จะดีขึ้น ซึ่ง หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยไอ้รถรุ่นแรกรถแรกเนี่ยผมถือว่าระบบช่วยขับดีมากเลยนะครับ ขับทางไกลเนี่ยใช้ Autopilot อ่ากับ lane keep เนี่ยถือว่าไว้ใจได้ระดับหนึ่งนะครับ มีรถใหญ่อะไรอยู่ข้างหน้ามันก็เบี่ยงให้ แล้วก็ถือว่าช่วยเหลือเราได้ดีนะครับ อ่าเรื่อง lane keep เนี่ยผมตอนแรกผมปิดเนาะช่วงแรกอะแต่ตอนหลังอะหลังพันโลไปแล้ว <laughs> ผมแทบไม่ได้ปิดเลย ผมก็ใช้ที่มันเปิดให้นะครับ มันก็ไม่ได้รำคาญขนาดนั้น ถ้าเราจะแบบข้ามเส้นอย่างเงี้ยเราก็เปิดไฟเลี้ยวนิดนึงนะครับ มันไม่ได้ดึงขนาดนั้น หรือว่าถ้าฉุกเฉินจริงๆอะมันก็ไม่ได้ดึงแรงนะ มันก็ดึงตึ๊กๆนิดนึงนะครับ ถือว่าไม่รำคาญดีมากนะครับ อ่ะแล้วเรื่องอะไรกับที่ตัวตัวเริ่มตัวเริ่ม ตัวเริ่มไม่มีตัวท็อปมีก็คือเบาะไฟฟ้าข้างๆนะครับ กับปรับเบาะเย็นเบาะอุ่นอะไรนะครับ ก็อันนี้ก็อาจจะเสียดายเล็กๆแต่ความเป็นจริงเบาะก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากเย็นที่ที่ตูดเรานะ <laughs> เอ่อถ้าคนชอบก็อาจจะไปตัวท็อปนะครับ แล้วก็เบาะข้างไฟฟ้าจำเป็นไหมก็ไม่ได้จำเป็นมากนะครับ ก็คนนั่งข้างก็เมียผมก็ไม่ค่อยได้ปรับอะไรเท่าไหร่นะครับ อ่าข้างหลังก็จะเป็นอ่าเมียนั่งกับลูกบางทีนะครับ หรือว่าบางทีก็พับเบาะก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ นั่งเป็นไงบ้างเอ่อถ้าคนตัวไม่ใหญ่อะนั่งไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าตัวโตหน่อยหรือว่าแบบขายาวอะไรสูงแบบร้อยแปดสิบกว่า แล้วต้องนั่งหลังประจำอะไรเงี้ยอาจจะอาจจะไม่เหมาะ แต่ถ้าสูงคุณสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบร้อยหกสิบห้าเงี้ยไม่มีปัญหาร้อยห้าสิบอะนั่งสบายนะครับ แอร์เย็นนะครับ ใครบอกว่าอ่าแอร์จะโดนอ่าจอบังใช่ไหมอันนี้ จริงๆไม่มีกล่องด้วยเนี่ยก็ก็ก็ดีนะครับ อันนี้กล่องแบบ ดี ไอ วาย นะ สภาพก็เละๆหน่อยนะครับ ก็มันมีกล่องตรงรุ่นเนาะแต่มันไม่มีฝาเนาะอันนี้ก็มาทำฝาปิดเอง ลมตอนนี้มันก็ไปข้างหลังเลย เย็นทั้งคัน แล้วก็คอมแอร์ตัวเนี้ยเป็นล็อตแรกนะครับ เป็นสเปค อี ยู คอมแอร์มันอาจจะเย็นน้อยกว่าสเปคไทย ซึ่งล็อตหลังเป็นสเปคไทยหมดแล้ว แล้วก็อ่าคุณได้คอมแอร์สเปค อี ยู ใช่ไหมแต่เดี๋ยวศูนย์บริการเขาจะเรียกคันที่ได้สเปค อี ยู เอาไปเปลี่ยนนะครับ ซึ่งผมวิ่งไป สองหมื่นโลเนี่ย ถ้าอะไหล่ก็ยังไม่มาหรือยังไงไม่มาเนี่ย ผมก็เหมือนได้ของใหม่เลยนะ ถ้าเขาเรียกไปเปลี่ยนก็คือโอเคนะครับ เขาถือว่าดูแลดีนะครับ อ่า ศูนย์ซ่อมศูนย์บริการก็พร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้ ถือว่าโอเค แล้วก็เออสิ่งที่ไม่เหมือนกับตัวท็อปเนาะก็ล้อเนาะ ก็ขอบสิบแปดก็ ถือว่าโอเคนะขอบสิบแปดเนี่ยผม เพราะผมใช้รถเยอะไงยางก็ต้องเปลี่ยนบ่อยเนาะ อ่า ถ้าเปลี่ยนยางยี่สิบบ่อยๆก็กระเป๋าแห้งเหมือนกันนะครับเงินไม่ได้เหลือขนาดนั้น <laughs> อ่ามีปัญหาอะไรไหมไม่มี มีอ่ามีอย่างเดียวเป็นปัญหาเล็กๆก็คือแบตเตอรี่ของรีโมทเนาะหมดเร็วแต่ว่าตอนนี้มันมีซอฟต์แวร์มาแล้วมันอาจจะทำให้หมดช้าขึ้นนะครับ เหมือนรถมันคุยกับรีโมทตลอดเวลาเนาะ คือแบตอยู่ได้ประมาณเดือนสองเดือนเนี่ยหมดแล้วต้องเปลี่ยนถ่านรีโมทนะครับ เพราะมันมีฟังก์ชัน walk away อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมปิดไปแล้วมันอยู่ได้นานขึ้นแล้วตอนนี้ประมาณสองเดือนจากที่แรกแค่เดือนเดียวนะครับ ยางอ่าที่เขาติดรถมาเนาะ จี ที โอเคนะตัวเนี้ยผมวิ่งทางไกลวิ่งความเร็วสูงๆอ่ะก็เอาอยู่นะครับไม่มีสไลด์ไม่มีลื่นไม่มีหวิว เนี่ยวิ่งไป สองหมื่น โลแล้วดอกยางก็ยังโอเคอยู่นะครับ การชาร์จไฟไม่มีปัญหาเลยชาร์จเร็วนะครับถ้าชาร์จตามปั๊มที่ปล่อยได้สูงๆแอมป์สูงๆเนี่ยก็ชาร์จเร็วมาก เพียงพอเพราะว่าผมไปจอดกินก๋วยเตี๋ยวเนาะแบบอ่าเดินทางจันทร์กรุงเทพอย่างเงี้ย อ่า ผมเดินไปเดินทางไปถึงบ้านบึงเนาะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโลหนึ่งร้อยหกสิบโลเนี่ย ผมก็แวะ อ่ากินข้าวแป๊บหนึ่งสิบห้านาทีแวะชาร์จ พี เอ แป๊บหนึ่งอย่างเงี้ยสิบห้านาทียี่สิบนาทีคือไปต่อได้อีกเกือบสองร้อยโลละสบายมากนะครับตรงนี้ โดยรวมถือว่า เป็นรถที่ขับดีมากนะครับในราคาประมาณล้านสองแล้วก็ไซส์ไม่ใหญ่เกินไป ครับเอ่อจริงๆมันก็ใหญ่อยู่นะ กว้าง หนึ่งจุดแปดสามหก นะแต่ว่าถ้าไปเทียบกับรถไฟฟ้าค่ายอื่นในยุคนี้แล้วมันก็ดูเป็นรถเล็ก แต่จริงๆไซส์กำลังดีนะครับขับไปรับลูกนอนรอ สบายนะครับโหมด โหมดดูหนังโหมดอะไรมีครบนะครับแต่ว่าดู Netflix ดู YouTube ไม่ได้เนาะที่จอนอกจากคุณจะไปซื้อกล่อง Android Auto มาติดตั้งต่างหากอันนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ผมว่า ไม่ค่อยได้ดูอยู่แล้วนะขับรถเป็นคนขับนะ คนนั่งก็ดู iPad ดูโทรศัพท์ไป ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่านะครับ สองหมื่น โลละไม่เจอปัญหาอะไรเนาะไม่เจอดีเฟกอะไรเลยนอกจาก ถ่าน รีโมทหมดไวนะครับอันนั้นก็เดี๋ยวรอซอฟต์แวร์แก้แล้วกันนะครับ ช่วงล่างยังแน่นปึกนะครับวันนั้นช่างยกขึ้นลิฟต์ดูนะผมก็ไปดูโอเคอยู่ ไม่มีอะไรเสียหายก็ ไปมาทุกทางแล้วนะครับขึ้นเหนือลง อ่ายังไม่ได้ลงใต้นะเหนือตะวันออกกลางไปมาหมดแล้ว สบายๆนะครับขับขึ้นเขาลงเขาภูทับเบิกนี่ชิลนะครับรถไฟฟ้าเนี่ย รถติดแค่ไหนคุณก็ชิลนะครับ เอ่อเหยียบเข้าไปขาลงก็ regen ได้แบตกลับนะครับไม่ต้องลุ้นว่าเบรกจะไหม้หรือเปล่าแทบไม่ได้ใช้เบรกนะครับ อ่ะถ้าใครชอบสนใจก็ลองไปขับดูนะครับผมว่า ถือว่าเป็นรถที่คุ้มคันหนึ่งเลยนะครับอันนี้ Zeekr X เนาะ โอเคครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยว มีอะไรมาอัปเดตกันต่อนะครับผมสวัสดีครับ